เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สายวิ่งสายรูดเนาะ สูตรบวกออกมาได้ที่สุดนะครับ สายรูดก็รูดก็ไม่ค่อยอั้นเนาะ สำหรับลาวพัฒนา ก็จะมีอยู่ที่0นะครับ สายวิ่งสายรูดรูด0นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ เม็ดเดียว0นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับสำหรับ0นะครับแอดก็ประกบคู่ให้นะครับเด่นๆเนาะ เน้นเลยนะครับ อยู่ที่0เนาะก็จะมี 02 ระวัง 05 แล้วก็ 06 นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันจะกลับเป็น 09 ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบค่อยตามแอดคิมก็คัดได้ตามนี้นะครับ ก็ระวัง 02 นะครับ แล้วก็ 09 หรือว่า 06 กับหัวตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียว เน้นๆนะครับ